ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอ้ Extreme chicken เคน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  ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ มันหมุนมาได้ไงวะ มีฉลามเลย แม่งรอแดกกูอยู่เลย ฮึบ ฮึบ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เฮ้ยอ้าว หมายแล้วฉลาม ตกไปนี่เป็นไงวะเนี่ย กูมองไม่เห็น อ้าวผ่านแล้วเว้ย ฮึบ ฉลามยังตามมาอีกโอ้ ที่เดิมเลย เอา ฮึบ เอาแล้วไปโอ้ เอา ค้างเลย โอ้ยังไปได้เว้ย โอ้ โดดน่ามาแล้ว ปึ๊บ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  พี่หลามพี่หลามเอา ฮึบ อ่ามาแล้วเว้ยส่งดีเว้ย ไปแล้วพี่หลาม ผ่าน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  โอ้ ยังหมุนมาอีกอะ อ้าว ฮึบ อ่ามาแล้วมาละ มาละ ไปละ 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 ฮึบ นั่นไงไปแล้ว ลูกเล่นอะไรเฮ้ย โอ้โห ฮึบ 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 ผ่านสิ ไปสิ ไปสิ ไปแล้วเจ้าฉลาม ไม่ได้แดกกูหรอก เออ
A few moments later.
เอาเป็นว่าพอก่อนดีกว่านะครับ ดูจากท่าทางแล้วเนี่ยไม่น่าจะผ่านนะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ